ขั้นตอนแรกก็คืออันนี้จะเป็นหน้าจอหลักหลังจากที่ทำการเปิดตัวสินค้าขึ้นมาที่เชื่อมต่อกับทีวีปกติแล้ว ก็อย่างแรกเลยให้เข้าไปที่ตัว confirm บนขวาด้านบนขวาครับที่มีตัวนาฬิกา
อันนี้เราจะทำเรื่องอะไร
จะเข้าไปตรวจเช็คการอัปเดตของเฟิร์มแวร์ก่อนว่าอยู่ที่ปัจจุบันหรือยังหรือว่ามีให้อัปเดตอะไรหรือเปล่า
อือฮึ
ก็คือจะเข้าไปที่การค่ากำหนดอุปกรณ์ครับ แล้วก็เลือกเป็นที่ อันหัวข้อแรกครับเกี่ยวกับ
อืม
แล้วก็จะมีการอัปเดตให้เข้าไปดูในการอัปเดตระบบอันแรกเลย
อืม
ว่ามีให้อัปเดตหรือเปล่า เขาก็จะทำการตรวจสอบ สักครู่ถ้าเกิดปัจจุบันแล้วเนี่ยแล้วเกิดยังใช้งานไม่ได้หรือว่าโหลดแอปเพิ่มเติมอะไรไม่ได้เนี่ยให้ทำการคืนค่าโรงงานก่อนครับแล้วค่อยมาทำการอัปเดตใหม่
อันนี้เป็นปัจจุบันแล้วใช่ไหม อ่า
ใช่
ปัจจุบันแล้ว
ถ้าเกิดเป็นปัจจุบันแล้วถ้าเกิดยังทำการใช้งานไม่ได้หรือว่าโหลดแอปเพิ่มเติมไม่ได้
อืม
ให้ทำการคืนค่าโรงงานแล้วค่อยอัปเดตใหม่
คืนค่าโรงงาน
โดยการที่ เข้าอันเดิมครับค่ากำหนดอุปกรณ์
เอา อ่า
แล้วก็ไปที่ เลื่อนลงมาครับอันน่าจะล่างสุดการรีเซ็ต
อืมอันนี้คือคืนค่าโรงงานถูกไหม
ใช่เข้าได้เลยครับรีเซ็ตแล้วก็จะกดการรีเซ็ต กดอีกได้อีกทีหนึ่งพี่ โอเคมันก็จะมีให้เลือกทุกอย่างเลยก็คือการคืนค่าโรงงานนั่นเอง แล้วก็ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่แล้วก็ลองโหลดอีกครั้งหนึ่ง
จริงด้วย เคน
อืมฮึ
ลูกค้าเขาเข้าใจว่า repeater คือเราเตอร์
โอเค
โอเค
ก็ไม่ได้ผิดที่